ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัวผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัว เพราะรอยยิ้ม ของครอบครัวคือค่าตัวที่แพงที่สุด เพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว
สวัสดีปีใหม่ครับลูกค้าสวัสดีปีใหม่ปีนี้ปี65ป่ะ
66
ปี66แล้วเฮียต้อยก็เริ่มแก่เข้าไปอีก1 ปีฮะอย่างชุดนี้ก็เริ่มต้นเพิ่งจะได้วันนี้เองนะก็เมื่อวานก็เริ่มต้นที่ลูกน้องก็เร่งที่ ชุด15 BV ตอนนี้จะมี15 BV ออเดอร์6ก็พอเริ่มมีนิดหน่อยแล้วนะ ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วทำให้ลูกน้องเร่งแล้วลูกน้องก็มันยังมาไม่ครบเลย นี่เป็น15 BV 15 BV ก็ลูกค้าก็15 BV ก็คือจะเบรกหนักๆถ้าลูกค้าชอบเบรกหนักๆชอบกินเหล้าชอบเพื่อนฝูงชอบมีปาร์ตี้มีอะไรก็ต้องเป็น BV นะแต่ถ้าลูกค้าชอบเบรกนุ่มๆนุ่มๆลอยๆ ก็ตอนจีน50ก็เอาอยู่สบายๆนะลูกค้าถ้านุ่มๆลอยๆก็ต้องเป็นออเดอร์6 15ออเดอร์6อย่างตู้นี่เฮียต้อยใช้ดอกเป็นแบรนด์นากาชินะเป็นดอก500 วัตต์นะ500 วัตต์เต็มไม่มีเกินไม่มีขาดเป็นแม่ดอกก็คือเป็นโครงปั๊มกระดาษแข็งแม่เหล็ก160 มิลนะลูกค้าอย่างดอกเนี่ยดอกที่เฮียต้อยใช้อยู่นะเป็นแบรนด์นากาชิ ก็ส่วนเสียงกลางเนี่ยลูกค้าเสียงกลางก็เป็น12 นิ้ว 12 นิ้วก็เป็น12 นิ้วก็ดอกแค่300 วัตต์เองนะอันนี้ก็เป็นแหลมจรวดก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันก็300 วัตต์เหมือนกัน ก็ไม้ก็เฮียต้อยใช้ไม้เดิมนี่นะไม้เป็นไม้เป็นชุดไม้เนื้อแข็งนะเป็นไม้เนื้อแข็งต้องบอกลูกค้าก่อนไม้เนื้อแข็งไอ้ไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันก็ไปตากฝนไม่ได้นะลูกค้าแต่ถ้า น้ำหกเบียร์หกแก้วน้ำหกอย่างนี้ไม่เป็นไรเช็ดเอานะ แต่ช่วงนี้90% นะลูกค้าที่เข้ามาที่ทางเข้ามาซื้อที่เขาซื้อที่บริษัทนะ เขาก็จะ เปลี่ยนอัปเกรดเป็นตู้โรงแรมหมดเลยฮะตู้โรงแรมตัวเนี้ยถ้าลูกค้าอัปเกรดนะคือเปลี่ยนกันไปเลยนะ อัปเกรดเสียงกลางเนี่ยเป็นตู้โรงแรมที่จะต้อยขายดีอยู่นะทางโรงแรมที่ทางปีนังที่เขาสั่งเยอะๆ ก็ใบละอัปเกรดไปใบละ 2,800 นะลูกค้าต่อใบนะอัปเกรดขึ้นไปใบละ 2,800 แต่ตัวเดิมไม่ได้นะลูกค้าเข้าใจผิดหลายหลายเจ้าแล้วตัวเดิมนี่จะไม่ได้อัปเกรดไปเป็นใบละ 2,800 ปกติจะต้อยขาย ขายโรงแรมนะอยู่ 5,200 ต่อใบนะถ้าขายโรงแรม 5,200 ต่อใบแต่ขายลูกค้าที่มาซื้อที่บริษัทเนี่ยลูกค้าหน้าร้านอ่ะลูกค้าโดยตรงเฮียต้อยนะเฮียต้อยจะขายอยู่ 4,890 บาทถ้าขายทางออนไลน์ก็ 4,890 บาทก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางก็เป็นตู้โรงแรมฮะลูกค้าเป็นตู้ที่เฮียต้อยทำเฉพาะ network กับตู้เองต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมาว่าเฮียต้อยทำอะไรบ้างเฮียต้อยทำเฉพาะ network ที่เฮียต้อยเคยรีวิวไปอ่ะทำ network เองกับตู้พ่นสีเองเป็นตู้ไม้อัดนะไม้อัดก็ ตะแกรงนี่ก็ ดอกกับตะแกรงพวกอะไรพวกเนี้ย เพราะพวกที่เมืองจีนเขาส่งมาให้ฮะเขาส่งมาให้ก็ต้องยอมรับว่างานเขางานเขาดีฮะอย่างสีเนี่ยเขาจะใช้สีฝุ่นพ่นเอามีดขูดยังไม่ออกเลยสีก็ ดอกตัวนี้ก็จะเป็นดอก400วัตต์นะลูกค้าเป็น400วัตต์อย่างตู้ที่เฮียต้อยเคยรีวิวไปแล้วไอ้ รีวิวให้ลูกค้าดูแล้วว่าเฮียต้อยทำ network เองก็ตัว network เนี่ยเฮียต้อยจะเป็นทองแดงแท้ๆเอามาพันเองนะลูกค้า ขาตั้ง3ขานี่ไม่เกี่ยวนะลูกค้า <laughs> ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะลูกค้าอย่างขาตั้งในชุดก็จะมีให้อยู่แล้ว ก็จะมีให้อยู่แล้วนะลูกค้าก็เอาชุดเอาตัวนี้มาตั้งที่ขาได้เลยแต่ถ้าลูกค้าจะเอาขาเพิ่มขาอย่างนี้ก็ได้นะส่วนใหญ่ทางโรงแรมเขาจะเอาขาไปด้วยเพิ่มขาขาละ700บาทนะลูกค้าเหล็กหนาๆนะเพิ่มขาได้700บาทนะลูกค้าก็สั่งได้เลยถ้าลูกค้าจะตั้งแบบเก๋ๆแบบงานสไตล์โรงแรมนะก็เอาเพิ่มขาไป ก็อยู่ในชุดเนี่ยถ้าชุดนี้ถ้าชุด 15,900 นะลูกค้า 15,900 เนี่ย ก็จะเป็นชุดของเขาชุดดั้งเดิมฮะชุด standard ของเขาเลย 15,900 จะเป็นเสียงกลางตัวนี้เสียงกลางตัวที่ตั้งอยู่ข้างบนตู้เนี่ย 15,900 ถ้าลูกค้าจะมา ฟังเสียงที่โรงงานก็ได้ฮะทางบริษัทเนี่ยก็จะลดให้400บาทนะส่วน400บาทแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนอัปเกรดก็ได้ลูกค้าก็ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลามาให้ส่งทางขนส่งแต่เรื่องเสียงนะลูกค้าเรื่องเสียงอย่างเสียงอัปเกรดเนี่ยลูกค้าถ้าไม่มั่นใจเรื่องเสียงนะเอาอย่างนี้เฮียต้อยจะรับประกันเรื่องเสียงกลางให้ รับประกันให้ลูกค้าเลยนะว่าเสียงดีเกินคาดฮะตอนที่ทำมาทีแรกก็ไม่คิดว่าเสียงจะดีทำเสียงจะดีเกินคาดถึงขนาดนี้ทำ เฮียต้อยทำส่งโรงแรมไงตอนนี้โรงแรมเขาก็ชมมาเขาก็สั่งไปเปลี่ยน ก็จะเป็นเสียงตัวนี้นะ12 นิ้ว 15 นิ้วเฮียต้อยจะมี2รุ่นนะก็เรื่องเสียงเฮียต้อยก็ย้ำอีกทีแล้วกันเรื่องเสียงเฮียต้อยรับประกันให้นะเรื่องเสียงกลางนะรับรองว่าเสียงดีแน่นอนเลยนะลูกค้าสบายใจได้นะ ก็อย่างถ้าลูกค้าจะเอาเดอร์6ก็ได้ราคาเดียวกัน ราคา 15,900 เหมือนกันนะลูกค้าจะเปลี่ยนเอาออเดอร์6ก็ได้ดอกเหมือนกันดอกวัดเท่ากันดอกตัวเดียวกันทุกอย่างตัวเดียวกันหมดนะไม้ก็ตัวเดียวกันจะเป็นออเดอร์6นุ่มๆลอยๆนะลูกค้านะอย่าง 15,900 นะลูกค้าก็จะได้ตู้เบส2ใบนะลูกค้าเสียงกลาง stand เสียงกลางในชุดเขานะ2ใบยังไม่อัปเกรดนะแล้วก็จะมี power ตัวนี้อีก1ตัว แล้วลูกค้านะลูกค้า จะมี power ตัว NK 165นะ NK 165เนี่ยเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้า1ตัวแล้วก็เป็นปีแบรนด์นากาชิเหมือนกันโลโก้ของเฮียต้อยทำใหม่แล้วนะโลโก้เก๋ๆน่ารักนะเป็นโลโก้แบรนด์นากาชินะไม่ใช่ DQ Music นะ ก็เก๋ๆน่ารักก็จะอย่างปีก็จะเล่นบลูทูธได้กดไปที่โหมดฮะกดไปที่โหมดเนี่ยลูกค้ากดไปที่โหมดบลูทูธก็จะขึ้นแล้วลูกค้าก็ไปที่ตั้งค่าที่โทรศัพท์นะพอตั้งค่าได้แล้วลูกค้าก็จะไปหาที่ BT Speaker นะเขาจะขึ้น BT Speaker ลูกค้าก็กดไปที่ BT Speaker พอเขาเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธก็จะหยุดลูกค้าก็เปิดหาเพลงได้เลยแต่ลูกค้าก็ต้องเปิด volume ในโทรศัพท์ให้หมดนะลูกค้าค่อยมาเร่งที่ volume ที่ตัว pre ได้นะลูกค้าเนี่ยอย่างเนี้ยเฮียต้อยก็เคยบอกไปแล้วว่า power เร่งยังไงอย่าง power นี่ก็เอาไว้ที่บ่าย2บ่าย3ทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ volume เนี่ยเอาไว้ที่ปรับไว้ที่เที่ยงก่อนก็แล้วลูกค้าก็ปรับไป3ตัวนี้เป็นเบสนะลูกค้าก็ลองปรับเบสมากเบสน้อยลูกค้า3ตัวไอ้ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะเสียงกลางลูกค้าชอบกลางลูกค้าก็ชอบปรับไป ตัวนี้เป็นแหลมนะเป็นเสียงแหลมลูกค้าชอบแหลมก็ชอบไปแล้วอันนี้เป็น volume นะเป็น volume เนี่ยเป็น volume เสียงนะลูกค้าสังเกตให้ดีถ้าลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธใน pre นะลูกค้าต้องกด ตัวนี้ลงไปนะส่วนใหญ่ลูกค้าก็ที่โทรมาถามบ่อยๆก็คือว่าไม่ได้กดตัว aux นี่ลงไปนะแต่ถ้าลูกค้ามีสายโทรศัพท์ต้องกดปุ่มเนี่ยปุ่มแรกเนี่ยให้มันเด้งขึ้นมานะเพื่อสัญญาณโทรศัพท์จะเข้าเครื่องได้ถ้าลูกค้าไม่กดที่มันเด้งขึ้นมานะเพลงก็จะมันจะไม่เข้าเครื่องนะเสียงสัญญาณจะไม่เข้าเครื่องนะลูกค้าชอบหลงสวิตช์ตัวนี้นะก็สวิตช์ตัวนี้ถ้าลูกค้าเชื่อมต่อในบลูทูธธรรมดาลูกค้ากดเข้าไป ไอ้ส่วนตัวนี้ลูกค้าก็เอาไว้ตามเดิมเนี่ยอยู่ให้มันเด้งขึ้นมาตามเดิมเราไม่ได้ใช้อะไรนะแล้วก็ใช้สวิตช์ตัวนี้ตัวเดียวนะปุ่มกดตัวนี้ตัวเดียวนะ กดเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อที่บลูทูธเลยนะเล่น USB ก็ได้นะลูกค้านะ ส่วน power ตัวนี้ลูกค้า power ตัวนี้เฮียต้อยทำ4x4อยู่นะ ทำ4x4อยู่เฮียต้อยมาทำเป็น2x2ก็คือตัวเดียวกันอะ1,000 วัตต์คูณ1,000 วัตต์นะแต่ก็ถ้าทำ4x4ลูกค้าต้องซื้อ power อีก1ตัวเพื่อมาขับเสียงกลางว่า power อีกตัวเนี้ยเป็น2ตัวเพื่อมาขับเสียงกลางเพื่อมาขับเสียงกลางเลยอย่างถ้าลูกค้าซื้อ power อีกตัวหนึ่งไปขับกลางอีกตัวหนึ่งก็ต้องมาขับเบสถ้ากับเหมือนกัน2ตัวนะตัวนึงขับเบสตัวนึงขับกลางก็เป็น4x4ได้เลยนะก็อย่างพออย่างเครื่องเนี่ย <coughs> เครื่องนี้เฮียต้อยจะรับประกัน1ปีนะลูกค้าอย่างเรื่องการรับประกันเนี่ยเฮียต้อยรับประกัน1ปีเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันมีมอกนะลูกค้ามอกก็อยู่ที่พิมพ์ไว้ที่ตัวเครื่องเลยนะลูกค้านะมอกของเฮียต้อยนะจะพิมพ์ไว้ที่ตัวเครื่องเลยนะทุกเครื่องต้องมีมอกหมดฮะทุกเครื่องนะลูกค้าสังเกตได้ว่า ของสินค้าของเฮียต้อยนะสินค้าของแบรนด์นากาชินะจะต้องมีมอกนะไม่นั้นมันขายไม่ได้นะลูกค้านะเนี่ยจะต้องเป็นมอกพิมพ์ติดไว้ที่เครื่องเลยเฮียต้อยถึงได้การรับประกัน1ปีไงแต่ถ้าลูกค้าซื้อไป เครื่องเกิดมีปัญหามันก็มีไปเป็นไปได้นะลูกค้าใช้ไม่ถึงเดือนนะใช้ไม่ถึงเดือนนะลูกค้าส่งเปลี่ยนได้เลยฮะส่งเปลี่ยนบริษัทได้เลยบริษัทเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะ จะไม่ซ่อมนะภายใน1 เดือนนะถ้ามันเกิดขึ้นได้ฮะลูกค้าแต่อย่างเครื่อง100 ตัวบางทีก็มีตัว2 ตัวมันก็คือถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยนะลูกค้าส่งกลับมาบริษัทเปลี่ยนให้วันนั้นเลยนะแต่ต้องทักเครื่องภายใน1 เดือนนะแต่ลูกค้าต้องรักษาของนะอย่าให้ของช้ำนะเจ๊ต้อยก็จะให้ลูกค้ารักษาของไว้แต่ว่าเครื่องเนี่ยถ้าใช้เกินไปแล้ว1 ปีเนี่ยบริษัทก็จะรับประกันอยู่1 ปีแต่ลูกค้าอย่างดอกนะดอกต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่าดอกทางเจ๊ต้อยทางบริษัทเนี่ย จะไม่รับประกันเรื่องดอกนะมีอะไรก็ต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมาว่าดอกเราดอกโรงงานจะไม่รับประกันนะเรารับประกันเฉพาะเครื่องนะลูกค้าอย่างเครื่องเนี่ยลูกค้า 15,900 เนี่ยลูกค้าจะได้สายสัญญาณอย่างเงี้ยครบชุดเลยนะไปถึงก็เปิดได้เลยสายสัญญาณใน2 เส้นแล้วสายลำโพงพร้อมหัว speakon นะสายลำโพงเนี่ยพร้อมหัว speakon เนี่ย4 เส้นยาว2 เมตร ยาว2 เมตรพร้อมหัว speakon เลยนะแต่ลูกค้าจะเอาสายยาวก็ได้ลูกค้าก็บอกแอดมินว่าต้องการสาย5 เมตร10 เมตรถ้า5 เมตรลูกค้าเสียตังค์แค่3 เมตรเองนะลูกค้าเพราะว่าลูกค้ามีอยู่ในชุดละ2 เมตรก็พร้อมหัว speakon ถ้าลูกค้าเอาเพิ่มเป็นเมตรนะเมตรละ25 บาทแล้วเนี่ยลูกค้านะเพราะว่าตอนนี้เฮียต้อยใช้สายใหญ่ขนาดเดียวแล้วเป็นสายใหญ่ขนาดเดียว 1.5 ก็เพิ่มเป็น25 บาทสมัยก่อนมันสาย 2.1 ไงเพิ่มเมตรละ20 บาทตอนนี้เอาเป็นขนาดเดียวไปเลยเอาเมตรละ25 บาทเพราะว่าสายโรงงานไม่เราโรงงานจะไม่เอากำไรลูกค้าอยู่แล้วเป็นสายมอกนะถือว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายให้ลูกค้าเท่านั้นนะลูกค้านะอย่างลูกค้าต้องสังเกตนะมีลูกค้า โทรทำใส่แล้วไปใส่สลับอย่างลิ่มเนี่ยลูกค้านะลิ่มเนี่ย Speakon จะมีลิ่มใหญ่ลิ่มเล็กนะลูกค้านะ ลิ่มใหญ่ลูกค้าต้องสังเกตดีๆนะเอาลิ่มใหญ่เนี่ยลิ่มใหญ่ไว้ข้างบนนะเนี่ยลูกค้าเห็นไหมลิ่มใหญ่ที่เป็นบวกนะจะเป็นขาวๆนะเป็นเหล็กขาวๆร่องขาวๆลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปคล่องๆนี้นะ เสียบเข้าไปคล่องๆลูกค้าจะไปสลับเสียบอย่างนี้นะมันแน่นแล้วเอาไม่ออกแล้วเสีย power ก็เสียอะไรก็เสียหายนะลูกค้าเสียบเข้าไปปั๊บเบาๆนะลูกค้าก็หมุนหมุนให้ดังแก๊กนะแค่นี้ก็มันก็ล็อกอันนี้เป็นกิ๊บล็อกนะถ้าลูกค้าจะเอาออกลูกค้าก็เอากิ๊บล็อกดึงเข้าหาตัวเลยเข้าหาตัวลูกค้าก็หมุนนะหมุนซ้ายเข้าออกเบาๆนะลูกค้าสบายๆนะลูกค้านะ ให้ล็อกเลยนะให้ล็อกอย่างเงี้ยเป็นกิ๊บล็อกเลยนะ
รับ ว่าผมมันอาภัพความรู้ ปริญญาก็บ่มีน้ำพัน อาศัย Google กับ YouTube เป็นครู ออกจากบ้านมาลุยมา สู่ ก็มาแบบบักแมบโซ ตา อาจเฮ็ดหยังไปบ่ถือใจหลายอย่างประสาลูกจ้างกระจอกกระจอกครับนายคำบ่เก่งกระทบงานผมเข้า
ตัวนี้ตู้ธรรมดานะ
ดูลายอีหลีครับนายได้ฟังแล้วผมมันกดดัน ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจ ของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัวผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอ
อันนี้ตู้โรงแรมที่มี network นะตู้โรงแรมนะ
รอยยิ้มของคนในครอบครัว คือค่าตัวที่แพงที่สุด เจ็บแห้งคักใจคนถูกยามมันเครียดแห้งคัก แต่คิดพ่อนาคนที่เฮา หัก ผมก็ต้องระวังคำพูด อาจบางครั้งที่อยากได้ความเข้าใจ ยามใด ที่มันสุดๆอย่าถือสาถ้าบางคำพูดฟังบ่หมดหูเจ้านายปานใด เสาหลักของบ้านแรงงานของนายครับ แม้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าวอนเจ้านายเห็นใจครับผมนะฮะหนึ่งซิงเกิลนี้มอบให้กับเจ้านาย มอบให้กับหัวหน้าทุกๆคนเด้อครับผมจะสหายอะไรเด้อหัวหน้าเด้อ ถึงความรู้จะน้อยนะครับผมนะ ค่าแรงจะต่ำ แต่เราคือฮีโร่ประจำครอบครัวครับผมนะฮะผู้ใดร้องได้ร้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ อาสิเฮ็ดหยังไปบ่ถือใจหลายอย่างประสาลูกจ้างกระจอกกระจอกครับนายความบ่เก่งกระทบงานผมเข้าใจ คำว่าไล่ออกก็อย่าสิเว้าดูหลายอีหลีครับนาย ใจผมมันกดดัน ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่ผมคือหัวใจ ของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือ ความฝันของครอบครัว ผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัว เพราะรอยยิ้ม ของครอบครัว คือค่าตัวที่แพงที่สุด เพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัว ผมยอมทุ่มสุดตัว เพราะเป็นเสาหลักของบ้าน เข้าใจผมนะครับนะ